พึ่งนะครับ ให้ให้ให้เกิดประกายไฟครับ
ประกาย
แล้วใครเกิดประกายไฟก่อน
ประ
คนนั้นจะเป็นคนชนะ
ควันขึ้นดีกว่า
ควันควันขึ้นก็ได้
อ่าควันขึ้น
ควันออกควันก่อนอะ
ยังไงมันมันมันจะติดเป็นไฟเลยไหมหรือว่าแค่ควันขึ้น
มันมันไม่มันไม่ติดเป็นไฟ
ควัน
เพราะว่ามันยังไม่มีเชื้อตัวอื่น
ใช่
มันแค่ควันควันขึ้น มันมันต้องมีเชื้อตัวอื่นในถึงจะเกิด
เล่งเล่งจ้อเลยอะเล่งจ้อเลยอะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าอย่าเพิ่งตู้อย่าเพิ่งตู้อย่าเพิ่งตู้
อ่าเห็นจุดแดงๆใช่ไหมจุดแดงๆที่เป็นจุดประกายไฟอ่ะ
ไม่ ไม่
ควัน
ฟัน
ควันขึ้น
ฟันขึ้น
ใครขึ้นใครควันขึ้น
ควันขึ้น
อ่า
คนแรกจะชนะ
ปกติถ้าควันขึ้นเราจะเอาเราจะเอาเอานุ่นเนี่ยไปทำอะไรไปเป่าใส่กับเชื้อตัวอื่นใช่ไหม
เอาไปใส่กองไฟครับ
ใช่ใช่ในลำดับต่อไปอ่ะ
เศษไม้ก็มีเศษไม้รองรับไงพี่แอน
อ่าเอางี้ให้
เอาแค่ควันขึ้น
อันดับหนึ่งของสามเนี่ย ผมคิดว่า อ่ามันนี้ด้วยกันเนี่ย พอจะรู้ใช่ไหมว่าชัยชนะอยู่ที่ใคร
อ่า อ่า
เราคนนอกอาจจะไม่รู้ เอางี้ให้แอดเป็นคนตัดสิน แอดก็เป็นผู้เข้าแข่งขันด้วยก็
แอดว่ากูได้ที่หนึ่ง
เออมันไม่ใช่
อ่า